สวัสดีครับ tanoilanyai channel นะครับ ครับวันนี้ก็เช่นเหมือนทุกๆครั้งนะครับ ผมจะพูดถึงแอปกู้เงินออนไลน์นะครับ ตัวนี้ที่ผมจะพูดถึงนะครับ เรามาดูของต่างประเทศบ้างนะครับ ว่าของต่างประเทศคนไทยๆแบบเราเนี่ยครับ จะสามารถที่จะกู้เงินได้ไหมนะฮะเข้าไปที่ Play Store ครับ นะครับ พิมพ์ค้นหานะครับ ตัวนี้เลยนะฮะ FinTech Loans นะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ เป็นสินเชื่อทันทีนะครับ มีข้อความภาษาไทย นิดนึงครับ นะครับมีเวลาชำระที่สามารถยืดไปได้ด้วยนะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ หน้าตาแอปก็แบบนี้ครับนี่ครับ นะฮะ FinTech Loans นะครับ กดเข้าไปกันเลยนะฮะ เข้าสู่หน้านี้นะครับ กดที่ Get Start นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มีแค่ภาษาเดียวนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาหน้านี้แล้วก็กดตัวนี้นะครับ แล้วก็ ทำการสมัครก่อนนะฮะ ก็คือกดไปที่ Create Account นะครับ เพื่อทำการสมัคร นะครับนี่อะไร สำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ นี่เป็นแบบนี้ด้วย อันนี้เป็นโฆษณานะครับ ปิดไปเลย นะฮะ Account นะครับ ก็ ให้เขียนชื่อนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็กด next เสร็จแล้วก็เข้าไปสู่การตั้งรหัสผ่านนะครับ แล้วก็รอรับ รหัส ทาง SMS ด้วยนะครับ ส่วนผมนะครับ ผมจะล็อกอินเข้ามาแล้วเนาะ นะครับ แอปนี้จะมีโฆษณาค่อนข้างเยอะนะครับ เวลา ล็อกอินก็ใส่อีเมลนะครับ โฆษณาเยอะนะครับ ต้องค่อนข้างรอนิดหนึ่งนะครับ ก็ใส่อีเมลที่คุณ ลงทะเบียนไว้นะครับ ลงไปนะครับ ในการล็อกอินนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเบลอไว้นะครับ เพราะว่าข้อมูลสำคัญเราก็ต้องควรจะเบลอนะครับ ใส่รหัสผ่านที่เรา ตั้งในการสมัครครั้งแรกนะครับ พยายามพิมพ์ให้ถูกนะครับ แต่ถ้าพิมพ์ไม่ถูกคิดว่าถูกหรือเปล่าเนี่ยให้กด ขวามือที่เป็นรูปตาขีดตรงนี้นะครับ เนี่ยนะฮะกดไปเราจะเห็นว่าใช่หรือไม่นะครับ แต่ถ้าเราชัวร์เราไม่ต้องกดก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็กดที่ sign in เข้าไปครับ นะครับ คือแอปตัวนี้นะครับ ผมนะครับทำการสมัครเข้าไปแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่2นะครับ แล้วก็มีเมลมาหลังจากการสมัคร2ชั่วโมงนะครับ เข้าสู่ตรงนี้แล้วนะครับ ให้กดที่ continue เลยนะครับ เขาก็จะสวัสดีเราอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเขาก็จะมี นะครับเงื่อนไขเรานิดนึงนะครับ ว่าให้เราสามารถกู้ได้นะครับ ตั้งแต่ 250 ไปจนถึง 50,000 KHH นะครับ น่าจะเป็นค่าเงินของประเทศ อะไรสักอย่าง นะครับ เสร็จแล้วก็มีระยะเวลาการคืนสูงสุดเนี่ย ต่ำสุดเลยตั้งแต่ 90 ไปจนถึง 365 วันเลยนะครับ ก็คือ 3 เดือนถึง 1 ปีเลยนะคะ เปอร์เซ็นต์ของมันก็ 8 นะครับ เรท 8% ไปจนถึง 25% เลยนะครับ ก็ถือว่าก็ไม่แพงมากนะครับ ทีนี้เราจะมาลองกู้ให้ดูกัน กด next นะครับ โฆษณาอีกแล้วนะครับ ปิดไปเลยฮะ นะครับเขาก็จะมีเงื่อนไขให้อ่าน นะครับ กด next ไป นะครับ แล้วก็มีข้อมูลให้อ่านนะครับ อ่านได้ก็อ่านไปครับ มันก็เป็นประโยชน์ของตัวเองนะครับ นะฮะ เสร็จแล้วก็กดสมัครนะครับ ก็คือ apply นะครับ สมัคร นะฮะโฆษณาใหม่ครับปิด นะครับ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ลงไปนะครับ ใส่ตามแบบฉบับของหมายเลขคนไทยเลยนะครับ 10 หลักนะครับ เสร็จแล้วก็กดที่ I confirm นะครับ เซฟแล้วนะครับ ก็จะสู่หน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมแค่ทดลองนะครับ ผมก็ ไม่ทราบว่ามันจะได้จริงไม่จริงนะครับ ผมเอาแค่250เขาก็บอกว่าจะมีเนี่ย interest 20 เหมือน ดอกเบี้ยเพิ่มมา20 บาทนะครับ เวลาจ่ายคืนก็ จ่าย270นะครับ สนใจก็กด apply ไปนะครับ จริงเช็คแค่ไหนเดี๋ยวผมจะบอกอีกที อันนี้คือขั้นตอนการสมัครนะครับ เรามาดูพร้อมกันนะครับว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะครับ กดปิดไปเลยครับ นะฮะ เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเนี่ยคุณ ขอกู้นะ250 interest นะครับ ก็คือ 20 บาท ก็ไม่เป็นบาทดีกว่า เป็น KSS ซึ่งตอนนี้ผมยังตอบไม่ได้ว่ามันเป็นค่าสกุลเงินของอะไรนะครับ นะรวมแล้วคือ270นะครับ แล้วก็มีรหัสการสมัครของเราด้วยนะครับ ใครสนใจก็กด apply นะครับ เสร็จแล้วก็มัน คุณก็รออีเมลครับ เขาบอกให้เรารออีเมลนะครับ ทีนี้ หลังจากนั้นมันก็เหมือนเข้าไปสู่หน้า Get Start เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูว่า หลังจากที่ผมสมัครแล้วเนี่ย นะครับ ไปดูอีเมลผมนะ ผมสมัครเมื่อวันที่2นะครับนี่ครับ วันที่2ผมส่งลิงก์ไปนะครับ ตอน 4:30 นะครับ 4 โมงเย็นนะฮะ เสร็จแล้วก็มีอีเมลตัวนี้ตอบกลับมาในอีก2ชั่วโมง นะครับ นะผมให้ดู นะครับ นี่ฮะตอน 18:30 น.นะครับ เขาบอกว่าเขาจะเบิกเงินให้นะครับ ก็คือเขาจะมาเงินให้นะครับ ภายใน 48 ชั่วโมง นะครับ ซึ่ง เขาก็เหมือน เขาก็บอกว่าในช่วง โควิดเนี่ยก็รู้สึกว่า มี คุณอาจจะมีความเครียดอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่นึกถึงเราอะไรประมาณนี้แหละครับ นะครับผมแปลได้แค่นี้นะใครหาว่า ผมแปลมั่วไปอะไรนี่ก็แล้วแต่พวกคุณนะครับ ผมพูดให้ฟังคร่าวๆครับ ผมก็งูงูปลาปลานะครับ รายละเอียดก็คือให้คุณคลิกที่ลิงก์ครับนะฮะ เข้าไปนะครับ ให้อัปเดตแล้วก็ ให้ แสดง ความคิดเห็นนะครับ ให้ เหมือนให้คะแนนนะครับ ที่แอปหน่อยนะครับ ที่นี่นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ นะฮะเหมือน ให้เรานะครับ ให้คะแนนหน่อย ให้ดาวอ่ะ ให้ดาวกดดาวอะไรเสร็จปุ๊บ ผมก็รอ รอครับรอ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  รอ สุดท้าย นะครับ วันนี้นะครับ วันที่6นะครับ มี message มาว่าคุณจะได้เงิน นะครับ เงินคุณอนุมัติแล้ว มี message นะครับ แต่ผมหาที่มาไม่ได้ว่า อยู่ดีมันขึ้นมานะครับ พอกดเข้าไปเนี่ย มันก็ ลิงก์มาให้ที่แอปนะครับ พอเข้าสู่แอปก็เป็นหน้าแอป เหมือนตอนแรกที่เราเข้าไปสมัครนะครับ ซึ่งในการสมัคร ผมก็ยังงงอยู่ว่าเฮ้ยในเมื่อเราส่งมาแล้วมึงจะโอนเงินมาให้เรายังไงนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของ FinTech Loan นะครับ คุณต้องการอะไรครับ ต้องการให้เราให้คะแนนคุณเยอะๆหรอครับ นะครับ หรือมีอะไร นะครับ ในแอปเขาบอกเขามีโฆษณามีโฆษณาตลอดเลย แสดงว่า เป็นแอปที่ให้เราเข้ามาเนี่ย หลอกลวง หรือไม่หลอกลวงไม่รู้แต่เหมือนโน้มน้าวให้เราเข้ามา เพื่อจะมาดูโฆษณา เพื่อจะมากดผ่านโฆษณาแล้วเขาได้อะไรนะครับ ยังไงก็ฝากไว้เนาะเพราะว่าผมก็ ชอบทดลองเนาะแต่ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆนะครับหลายๆคลิปที่ผมมีออกไปนะครับ ผมไม่มี ช่องทางให้แสดงความคิดเห็นนะครับเพราะว่าผมไม่มีเวลาตอบใครเลยนะฮะแล้วบอกตอนนี้ผมก็ยังไม่มีช่องทางใดๆที่จะพูดคุย กับเพื่อนๆเลยนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ